ทีนี้ไปดูมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ที่ช่วยทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขายกันบ้างค่ะ โดยผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์มั่นใจ 7 มาตรการรัฐกระตุ้นอสังหา ลดค่าโอน จำนอง และมาตรการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นชั่วโมงดี ตอบโจทย์ประชาชนที่กำลังมองหาบ้านค่ะ หลังครม.มีมติเห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ และการเตรียมการเพื่อรองรับการดำเนินการยกระดับประเทศไทยสู่ศูนย์กลาง เมืองแห่งอุตสาหกรรมระดับโลก เพื่อสนับสนุนการมีที่อยู่อาศัยของประชาชน กระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับภาคอสังหาริมทรัพย์ โดยที่ผ่านมาในไตรมาส 4 ปี 2567 การบริโภคภาคอสังหาได้หดตัวไปถึง 8% ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ในเมืองสงขลาที่โครงการแกรนรุ่งทิวา ริมถนนกาญจนวนิชสายเก่า เชื่อมหาดใหญ่สงขลา ใกล้ห้าแยกน้ำกระจายพบว่านายวรัตน์ปริสุทธิ์กุลในฐานะนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์จังหวัดสงขลาเห็นด้วยกับ 7 มาตรการกระตุ้นอสังหา เนื่องจากหลังสถานการณ์โควิด -19 เป็นต้นมาจะเห็นว่าผู้ประกอบการในหลายพื้นที่ที่มีที่ดินได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่สร้างบ้านพร้อมขายกันมากขึ้นด้วยพิษโควิดที่หลายคนปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตทำงานที่บ้านมากขึ้น อยากมีบ้านมีที่ที่มีบริเวณเพื่อชีวิตที่มีความสุขในทุกมิติ ทั้งส่วนตัวครอบครัวและการงาน แต่ถึงแม้ supply จะมากขึ้นแค่ไหน แต่ demand การซื้อยังเติบโตช้า อาจเป็นเพราะภาวะเศรษฐกิจและหนี้ครัวเรือน ตลาดอสังหาริมทรัพย์ก็ยังไม่คึกคักเท่าที่ควรค่ะ จึงทำให้บ้านที่สร้างเสร็จแล้วเหลือขายและสะสมมากขึ้น
ทั้งนั้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับเมื่อรัฐบาลนำมาตรการกระตุ้นภาคอสังหาโดยลดค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนและค่าจดทะเบียนโอนทำให้ตลาดขยับตัวได้ดีมากนะครับเพราะว่าช่วยลดภาระคนซื้อบ้านและคนขายเท่ากับเป็นการลดต้นทุนสามารถนำเงินส่วนนี้ไปทำโปรโมชั่นหรือราคาขายลงได้โดยเฉพาะสต็อกบ้านราคามากกว่า3ล้านบาทหรือในระดับ 5-7 ล้านบาทที่มีจำนวนมากเพื่อระบายออกได้นะครับนอกจากนี้หากมีการโอนจะส่งผลต่อเนื่องไปยังธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องเช่นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายในเครื่องใช้ไฟฟ้าวัสดุก่อสร้างภาคการก่อสร้างภาคการเงินอีกทั้งทำให้เกิดการจ้างงานเมื่อผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์สามารถระบายสต็อกได้นะครับแล้วก็จะเริ่มมากลับมาผลิตบ้านคอนโดเข้ามาใหม่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ทางนี้ปัจจุบันในพื้นที่จังหวัดสงขลาบ้านอยู่อาศัยราคาต่ำกว่า3ล้านบาทจะเป็นทาวน์เฮาส์คอนโดมิเนียม ได้รับความนิยม 30% ครับของภาพรวมทั้งจังหวัดส่วนกลุ่มที่ได้รับความนิยมมากกว่า 40% จะราคาเริ่มต้น 3-5 ล้านบาทก็คือกลุ่มบ้านชั้นเดียวบ้านเดี่ยว2ชั้นหรือบ้านแฝดที่อยู่ในเมืองและชั่วโมงนี้นับเป็นโอกาสดีที่จะช่วยผู้บริโภคเลือกทำเลที่ดีเหมาะสมกับตัวเองและครอบครัวด้วยโปรโมชั่นดีๆที่แต่ละโครงการออกมาเพื่อง่ายต่อการตัดสินใจตอบโจทย์ของกลุ่มลูกค้าครับ
ตั้งแต่ช่วงของโควิด -19 เองนะครับ ซึ่งก็ทำให้ผู้บริโภคปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมานะครับ ก็ ต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนะครับ ต้นทุนการผลิตเองนะครับ ก็สูงขึ้นนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งส่งผลต่อทั้ง ผู้ประกอบการเองนะครับ แล้วก็แน่นอนที่สุดก็คือผู้บริโภค ซึ่งมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือตัวของค่าธรรมเนียมเนาะค่าธรรมเนียมเนี่ย ก็ถือว่า ลดทั้งสองฝั่ง เพราะปกติก็คือจะเป็น ค่าธรรมเนียมที่แบ่งคนละครึ่งนะครับ ค่าธรรมเนียมโอน ส่วนค่าจดจำนองเนี่ยถือว่าผู้บริโภคได้เต็มๆอยู่แล้ว นะครับ ก็ ทำให้ เรียกว่าการตัดสินใจซื้อ นะครับ โดยเฉพาะในภายในปีนี้ก็ถือว่า ทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าในชั่วโมงนี้นะครับ ก็เป็นชั่วโมงที่ ผู้บริโภคมีสิทธิ์เลือกนะครับ เลือกทั้งทำเลที่ถูกใจนะครับ เลือกทั้งผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าเป็นทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยว 2 ชั้น นะครับ แล้วก็สำคัญแต่ละโครงการก็มีโปรโมชั่นที่ดีๆนะครับ เพื่อให้ผู้บริโภคได้ตัดสินใจง่ายขึ้น แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีมาตรการด้านอสังหาริมทรัพย์จากรัฐบาลเองนะครับ ซึ่งก็ทำให้ค่าใช้จ่าย ของผู้บริโภคเองนะครับ ก็ ต่ำลงนะครับในการเป็นเจ้าของ บ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็น เวลาที่ดีเลยนะครับ